สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เรือโจรสลัดหมวกฟาง วันนี้พวกเราจะมาเล่นซ่อนแอบบนเรือโจรสลัดกันนะคะ ก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เรามานับ1ถึง39กันนะเลข39ตกที่ใครคนนั้นต้องเป็นคนปิดตานะ
โอเคครับ
1
2
3
4
5
6
7
8
9
10
11
12
13
14กูเป็นแน่นอน
15
16
17
17
28
29
39ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
39
ใช่
เออ30
20 29
เออ29
30
31
30
33
32ดิ
32
33
34ฮะ
35
36
37
38
40
เออบ้าตาย
ปิดตาเลยครับไม่ต้อง40ปิดตาเลยคุณนามิสโลเรามาวางแผนกันดีกว่ามา
100
โทโรอยู่ฝั่งนี้
ครบแล้ว ฉันจะหาแล้วนะ
อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละโทโร
พวกนายเตรียมตัวโดนโป้งได้เลย
โทโรแอบดูด้วยแอบดูแอบดู
ฉันน่ะ เป็นนักหาอันดับหนึ่ง
แอบดูแอบดู ถ้ามันวิ่ง
ตีแน่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฝั่งไหนฝั่งไหนดูก่อนดิ
นี่สิ
โซโลมึงดูก่อนดิ โซโล
โป้งฉันโป้งนาย ฉันโป้ง
ตีแล้วได้
อ้าว
ไปแล้ว
<laughs> นายตีฉัน3 ทีเลยนะ เพราะฉันไม่ได้เป็นต่อเหรอ
เออเธอเป็น
โธ่
ต่อไปละ
ฉันโป้งนายนะลูฟี่
ตรงไหนฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฉันแอบอยู่ข้างบนเนี่ย ใช่ไหมโซโล
ฉันเห็นนายเสื้อสีแดง
มั่วคนละคนเปล่า
ไม่ใช่
ไอ้โซโลนายก็ติดฉันอยู่นั่นแหละ
1 2
ก็ยกสิ
3 4 5 6 7
นายไม่เห็นฉันแน่นอนคราวนี้
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
นายไม่มีวันเห็นฉันเลยถ้าฉันอยู่ตรงนี้
7 8 9 10 11 12 13 100 100นะ เอ้ยอยู่ไหนกันว่า ฮะ เมื่อกี้เห็นใครแวบๆตาฝาดนี่หว่าไม่เห็นมีใครเลย
ใช่
เอ้ยนามิอยู่ไหนเอ้ย
นายไม่เห็นฉันหรอกเพราะฉันแอบในที่ที่ลับตามากๆเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆว่าในน้ำอ่ะเหมือนเต่าเลยสีเขียว คงไม่ใช่โซโลหรอกเนาะ
ก็ไม่แน่นะโซโลยิ่งหัวเขียวๆอยู่
โอ้
จริงเหรอ
ไม่เป็นแอบเลย
ไม่ได้ดูจริงๆ กูตก เออไม่มีใครอยู่เลยเนาะ
ใช่
Surprise, motherfucker.
ใช่อ่ะ เลยอ่ะ
ไม่เห็นเคยสักคนเลยว่ะ แอบตรงไหนกันหมดนะ นามิโซโลแอบเนียนจังเลย
ฉันว่าฉันแอบเนียน
โอเค ยังหาไม่เจอเลย โซโลอยู่ไหนวะ เอานี้ดีกว่า ใครแพ้ต้อง อะไรดี
ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่แล้วพี่เบสเห็นหนูไม่
ก็ชื่อ โซโลได้ไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ฮะใครกดนอนวะ ใครกดนอน
กดผิดอ่ะจะมาเดียว
นามิอยู่ไหนวะ
บอกฉันทีว่านายไม่ได้เห็นฉัน
ไม่ได้เห็นนามิโป้งนามิไปหนึ่งคน โซโลอยู่ไหนเอ่ย โป้งโซโล
เอามาจุกขบวน กูจะไม่รู้ไหม กูดังขึ้นไปนะ ดังขึ้น
<laughs>
ดังขึ้นไป
ไม่เอาร้องเพลงอ่ะ
คนแพ้ต้องทำไงดี โซโลนะคิดได้ไหมว่าคนแพ้ต้องทำอะไร
โดด
พ่อนายแอบดีมากที่สุดเลยนะโซโล
สักตกน้ำ สักตกน้ำ
เอางี้ดีกว่า
อ้าวลูฟี่นายเจอโซโลก่อนฉันน่ะ
ฉันไม่รู้ว่าโซโลอยู่ไหนนะฉันไม่ได้โกงอะไรเลย
พี่เบสเห็นหนูแต่พี่เบสพอพี่เบสลงมา อ๋อไม่ได้ไปมองหน้าไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้ยละข้าศึกบุก ข้าศึกบุกโซโล
มีโจรขึ้นเรือมีโจร
โซโล โซโลตายห่าแล้ว
เอ้ยไม่ตาย
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 7
สมัยเริ่ม
โซโลได้ถึงดังดี
ฉันขึ้นบันไดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
ป้องโซโลฉันเห็นนายอยู่ข้างบนเสาลงเรือลงมาเดี๋ยวนี้เลยโซโลฉันโป้งนายแล้ว
โซโลนายต้องไปดิ
ฉันจะไปหาลูฟี่ต่อแล้วนะ
โซโล
เขาขึ้นไม่ได้
ห้ามเสียงดังมา เอ้า
โอ้ฉันขึ้นไม่ได้อ่
จ้ะ
อ๋อสี่นะ
ไปไหนอ่ะโซโล
ไม่เห็นเลย เฮ้ยวิวนี้สวยจังอ่ะไปดิไปเจอแล้วกัน ไปดิไปดีกว่าไป
โซโล
ลูฟี่ไม่มีหรอกลูฟี่ไม่รู้อยู่ไหนลูฟี่น่าจะอยู่ชั้นล่างเลย ดีกว่าไป
ฉันเห็นละโอ้ลูฟี่นายออกมาจากตรงนั้นกันเถอะนายนี่
ไอโซโลไอ้เหี้ย
เอาเรามาเด็ดได้ไงอ่ะ
ฉลาดมากเลยนะ นายไม่คิดว่าฉันจะมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะใช่ฉันมาแล้วนายก็ขึ้นมาซะ
เราจะนับแล้วนะ
ไอโซโลกูขึ้นไม่ได้ช่วยหน่อย ขึ้นไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
ลูฟี่นายนับเร็วจังวะ
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 9 10 9 9 9 9 9 9 9 9 9 8 9 9 100
ลูฟี่ทำไมนายนับอย่างนั้นน่ะ
100แล้วนะ
โอเค
อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนเอ่
ให้
ย
เลยมาดู
ขอเดินขึ้นเสากระโดงก่อนละกัน นามิอยู่ไหนเอ่ย
นายไม่มีวันหาฉันเจอหรอกลูฟี่
นามิ นามิเธอแอบอยู่ไหนเอ่ย
ฉันบอกนายละ
ถ้าฉันหานายเจอนายต้องทาหน้าแป้งหน้าขาวให้ฉันเห็นได้ไหม
โอเค ลูฟี่ฉันว่าตานี้อ่ะ ใครแพ้ทานหน้าขาวโอเคไหม
เฮ้ยนามิดูเหมือนเธอมั่นใจเลยนะ
ผมว่าพี่เบสเจอแน่เลย
ใช่ฉันมั่นใจเพราะนายไม่มีวันหาฉันเจอหรอก
เออหาใครไม่เจอเลยอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่บนเสากระโดงเรือเลยเหรอ
ใครแพ้ทาแป้งหน้าขาวพร้อมแปะรูปท้ายคลิปโอเค
ได้เลยนามิ ฉันว่าโซโลมันต้องทาแป้งหน้าขาวแน่นอนรับประกันจากลูฟี่หมวกฟางเลย
นายเห็นโซโลแล้วเหรอ
ใช่ฉันเห็นแล้วไหนเธอลองหัวเราะโซโลแบบขำๆให้ได้ยินหน่อยดิ คือ โซโลนานี่ซุ่มซ่ามจริงๆนะโซโล แอบแบบโคตรกากอะโซโลเอ้ย
ทำไมอ่ะโซโลมันเดินเสียงดังจนนายได้ยินเลยเหรอลูฟี่
ใช่ โซโลโคตรโง่อะ
หรือว่าโซโลมันเอาขาออกมาให้นายเห็นหรือเปล่า
ฉันเห็นทั้งตัวโซโลเลยนะฉันบอกไว้แค่นี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่
โซโลนายแอบให้เนียนกว่านี้หน่อยสินายขยับเข้าไปสิ
แถม แถมโซโลมันยังไม่รู้ตัวมันเลยอะ
ทำไมอ่ะนายเห็นโซโลขยับเข้าไปงั้นเหรอ
<laughs> ไม่รู้ดิ มันคิดว่าฉันไม่เห็นไงโซโลมันคิดว่าฉันโง่ไง โซโลทำไมนายผมยาวขึ้นอ่ะ
กี่นาทีอ่ะ
ฉันรู้สึกว่านายสีผมเปลี่ยนด้วยนะโซโล นามิฉันว่าโซโลสีผมเปลี่ยนไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมหลอกสีส้มๆหน่อยอ่ะ
ฮะ
<laughs> มองนาพี่ โป้งโซโล <laughs> ฉันเชื่อ
โซโลอยู่ไห อ่ะ โอ้โหลูฟี่นายขี้โกงอ่ะ
ฉันโกงอะไรนามิฉันไม่ได้โกงไงนะ
นายตั้งใจจะให้เป็นฉันที่แพ้อะ
ซึ่ง เอาอะไรที่ ใครมีอะไรบ้าง
คนแพ้จะต้อง คนแพ้จะต้อง
คนแพ้จะต้องมาล้านทีแล้วยังคิดไม่ออกเลย
EP หน้าคนแพ้จะต้องเป็นไก่
อุ๊ยได้
ได้
ได้ EP หน้านะคนแพ้จะต้องเป็นไก่ เรามาเริ่มกันเลย
ใครเป็นอ่ะ
นับ1ถึงเท่าไหร่ดี
คนแพ้ไง
ไม่เราจะเริ่มใหม่ตานี้ตาสุดท้ายนะเราจะนับ1ถึงอะไรดีโซโล
แล้วเล่นอะไรอีกอ่ะพี่
40
ซ่อนแอบฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เท่าไหร่
25
25เหรอโซโลนายนับเลย
อืม
ผมบอก
ใช่
เขาทำไมอ่ะ
นับ1ถึง25ไง
ก็ผมไม่ได้เป็นอ่ะ
มานับตรงนี้มานับข้างล่างนั้นนับ1ใหม่โซโล นายมองขี้ตาเหรอ
อ่ะ
อ่ะนับ
1
2
เราบอกง่วงไม่ไหว3
4
5
7 6
7
6
8
9
10
11 23
24
5
โอเคโอเคก็ดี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 เราก็เป็นไก่อ่ะ
นี่มันโอเค
ไปโซโลนายนะปิดตาด้วย
โซโลนายปิดตาเลยโซโลใช่ว่านายขี้โกงนะโซโล โอเค เรียกมาเลยนะทุกคนแอบกันนามิขึ้นไป นามิขึ้นไปนามิ
พระเอก
นามิอยู่นิ่งหน่อยดิขานายสั่นนะนามิ ขาเธอมันสั่นนะนามิ
ฉันเป็นผู้หญิง
เออน่า
Surprise, motherfucker.
แอะก็ตาย
ฮะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะโซโลเอ้ยลูฟี่
ก็
ฮะโซโลตกตาย
อ่ะกูไม่รู้อยู่ไหนกันอ่ะเอ้าเดี๋ยวกูตกตายได้ไงใครตี เอ๊ะโป้หนึ่งเจอแล้ว
บอกชื่อด้วย
ฮะ
บอกชื่อด้วยว่าใคร
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
นามิเหรอ
ใช่ใช่
เอ้านามิ
ฮะนายเจอฉันได้ไง
คือฉันเห็นหัว
ลูฟี่นายอยู่ไหนอ่ะ
โอ๊ยเหี้ย กระโดด
<laughs>
โอ้กระโดด
ฉันจะให้พวกนายช่วยหากัน2คนเลย
อยู่ไหนอ่ะ
มาช่วยหาพี่
รีบช่วยหากันนะจับเวลา5นาทีเริ่ม
ได้
พี่ช่วยหาแล้วพี่
โอ้
อาหารเยอะดีจังเลยตรงนี้ น่ากินจังเลยได้กินจังเลยอาหารในนี้น่ากินจังเลย
อาหารงั้นเหรอ ฉันรู้แล้วว่าลูฟี่อยู่ตรงไหนที่ประจำของเขาไง
ตรงไหนนะ
พี่ดูข้างล่างเหรอ
โซโลนายลงมายังเนี่ย
เดี๋ยวผมไปดูข้างล่างเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ผ่านไปแล้ว1 นาที และอีก4 นาทีนะน้องๆ
โซโล
2 นาทีผ่านไปแล้วนะโซโลกับนามิ
ข้างล่างไม่มี
จริงเหรอ
ทำอะไรกันอยู
อยู่ไห่นอ่ะไม่ข้างล่างไม่มี ดู
เฮ้ยโซโลเราจะหาไม่เจอแล้วได้เป็นไก่กันสองคนเลยเหรอไม่ได้เลยนะ
ข้างล่างไม่มีใครอุ๊ย
ฮะ อ๋ออะไรอ่ะ อ๋อไฟ ฮะ อะไรอ่ะอ๋อโซโลทำไมนายลงอย่างนั้นล่ะ
ห้องนอนนี่สบายจังเลยนะทำไมไม่มีคนฮะ
ห้องนอน โซโล
เออไม่ใช่มันยี่เด็ดผมก็ไปเลี้ยงตอนนั้น
จริงเหรอ
ไป
ห้องนอนอยู่ไหนนะลืม
โซโลนายแน่ใจแต่ว่านายจะหาฉันทั่วเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านเขียวๆนะ เขียวๆนะใครวิ่งผ่านหน้าฉันเขียวๆนะโซโลใช่นายเปล่า
ไม่มี
หัวอย่างกับสาหร่ายเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันฉันแค่จะไม่
พวกนายทำอะไรกันข้างเรือเหรอ
ฉันนึกว่าลูฟี่นายโซโล
อ้าวตกใจ
นามิกับโซโลทำอะไรกันข้างเรือเหรอ
ฉันหาที่ขึ้นอยู่
ฉันว่านะฉันรู้ละโซโล
แถวหน้าต่างนี่มันเห็นดีจังเลยวิวดีจังเลยแถวหน้าต่างเนี่ย
ฉันเห็นละ โซโล
อยู่ไหนพี่
นี่นามิตายดีจังเลยนะ
อยู่ไหนพี่
อ๋อไม่ใช่ อ้ายจะตกแล้ว
โอเคงั้นฉันจะเฉลยนะนามิกับโซโล
ลูฟี่นายออกมาเถอะ
โอเค อัน EP หน้าพวกนายสองคนก็ต้องเป็นไก่กันสองคนเลยนะเอ๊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 ะ
นายอยู่ตรงไหนล่ะ
ก็ลองออกมาอยู่หน้าเรือดินายจะเห็นฉันเลย
น่าจะคือตรงไหนวะตรงนี้โซโซโล
ไม่เห็นจริงๆเหรอโซโล นามิ
หน้าเรือ
ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
แสดงว่าความหล่อของฉันมันบังตาของนายทั้งสองคนเหรอ
โอ้ลูฟี่นายขี้โกงจัง
<laughs> ฉันไม่ได้
ฉันก็ว่าอะไรแวบๆอยู่ข้างล่างแต่ฉันไม่คิดว่านายจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าขีดจำกัดของพวกเราคือซ่อนแอบบนเรือ
ไหนอะ
นายนั่นแหละขี้โกง
ฉันไม่ได้ ฟังนะฉันไม่ได้เดินเลยนะแต่มันวาร์ปมาให้ฉันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
ได้ไงล่ะ นายปา Ender Pearl มาตรงนี้
เธอรู้ได้ไงล่ะ
เพราะเมื่อกี้นายฆ่า Enderman
<laughs> พวกฉันน่ะ
เราได้ดวงตา Enderman มา
จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยไงล่ะ
อยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลยอะ
นายขี้โกง อ่ะ <laughs> มีคนยังไม่รู้
<laughs> โซโล โซโล โซโล
อยู่ไหนอะบอกหนูหน่อย
ก็วันนี้ก็ ลากันไปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะได้เห็นไก่สองตัวใน EP หน้ากันนะครับไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
กดสะพ้าย
จะไป
ใครพูดอ่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สโลกระโดดน้ำโชว์เลย นามิด้วย
กระโดดมาหลายรอบแล้วนะไม่เห็นเหรอ
ชู้ ลืมไปว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย
โซโล่นายไปช่วยสิ
นาบีช่วยด้วย
ฉันไม่ช่วยดิ
ฉันจะตายแล้วนาบี นาฉันจะตายแล้วนามีช่วยฉันด้วย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ